ค่ะ มื้อนี้เนาะ ป้าตุ้ยกระปี๋สิพามาเบิ่งกลุ่มทอผ้าบ้านพะนะ ค่ะ อันนี้เป็นกลุ่มทอผ้าบ้านเด้อพ่อแม่พี่น้อง อัน
นี่จ้ะนี่
โอ้
บ้านดอนงัวจ้ะ
อันรองเท้าถอดออกคือใส่เข้าได้
โอ้ยบ่เป็นหยังใส่เลยจ้ะ
ค่ะค่ะ ผ้ามัดหมี่ผ้ามัดหมี่โอท็อปพ่อแม่พี่น้องโอท็อปเด้องานโอท็อปจ้ะ จ้ะ นี่ อันจังหวัดใดเนาะบ้านเฮาบ่
บ้านเฮาล่ะจ้ะสารคามนี่ล่ะ
จ้ะ
อำเภอบรบือ
โอ้บลบือบลบือ
บ้าน
จ้ะ
ศรีระบือก็มีตอนหน้า
จ้าจ้ะนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องสวยๆงามๆมาเมืองได้เด้อพ่อแม่พี่น้องอุ้ย อันนี้ ผ้า
ป้าฝ่ายประดิษฐ์จ้ะ
ฝ้ายประดิษฐ์โอ้ อันนี้เป็นผ้าฝ้ายประดิษฐ์พ่อแม่พี่น้องเมืองคือผ้าไหมนี่ลายงามลายนั่นอุ้ยสวยงามมากพ่อแม่พี่น้องผืนเท่าใดคะคุณป้าคะ
600จ้า
ผืนละ600พ่อแม่พี่น้อง งามเด้อแม่นเฮาบ่มักเป็นผ้าถุงก็ไปตัดชุดตัดหยังได้แม่นบ่
จ้าจ้า
เออ งามงามผ้าฝ้ายประดิษฐ์พะนะ
อันนี้เป็นไหมจ้ะ
อันนี้เป็นไหมจักพันเนาะนี่
1,800จ้ะบ่แพง
อุ้ย1,800บ่แพงเออแม่นแม่น
คันไปกรุงเทพนี่คือ 2,500ขายอยู่บ้านเฮาขายบ่แพง
เออเออเออ เอออันหมู่นี้เป็นไหมพ่อแม่พี่น้องแถบนี้นี่ไหมหมดเลยแม่นบ่จ้ะ
จ้ะ
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องงาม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 เด้อ งามงามค่ะ 1,800พอนะพ่อแม่พี่น้องไหมแท้ไหมนั่นสวยงามเด้อ
ไหมจูน 1,800แต่ว่าคันไหมพื้นบ้านเฮา1,600
โอ้ไหมจูน1,800มันแตกต่างจั่งใดไหมจูนกับไหมพื้นบ้าน
ไหมจูนมันราคาแพงกิโลหนึ่ง3,700
นี่แม่นบ่ไหมจูนนี่
แม่นจ้ะ
อืม
แต่ว่าคัน
นี่ไหมจูน
เป็นไหมบ้านเฮานี่ สิเป็น หยาบๆแบบนี้เส้นใหญ่ๆจังซี่
อืม
คือ 1,600
โอ้อันนี้เป็นไหมบ้านเฮาเด้อพ่อแม่พี่น้องเออแม่นอีหลีเนื้อต่างกัน
จ้ะ จ้าต่างกัน
เออ
อันของเพิ่นมันไหมเส้นน้อยละเอียด
จ้ะจ้ะ
ต้องใช้ขึ้นใหญ่
เออๆๆ
ใส่คือมัน40 50คือเฮานี่บ่ได้ดอกมันสิน้อย
เอออ๋อ
อันนี้ของเฮาสาวเองเลี้ยงเองมันเส้นใหญ่
เออ อืมๆ อืมอันนี้ก็บ้านเฮาเนาะนี่ไหมบ้านเฮา
อันนี้ก็ประดิษฐ์คือกัน
อ๋อประดิษฐ์
จ้ะ
ฝ้ายประดิษฐ์ติ
จ้ะ
โอ้โอ้ โอ้ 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 งามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาหาเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง อยู่บรบือเนาะ
จ้ะ
อยู่บรบือ พิกัดบรบือเด้อพ่อแม่พี่น้อง คันเฮาพลาดโอกาสจากตรงนี้ไปเลย บรบือ พ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ สวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลย พ่อแม่พี่น้องจ๋า มาเบิ่งมานั่นเอา อันนี้ไหมไอ้นั่น ไหมจูน ไหมจูนนี่ งาม พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ 1,800 1,800 แต่มันเนื้อมันอันบางเบากว่ากันเด้ พ่อแม่พี่น้อง เส้นน้อยค่ะ บ่ต้องใส่ไปวัดไปวาละ ใส่ออกงานออกการ ตัดเป็นชุดแซกชุดหยังได้หมด พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย งามคักงามแน่ค่ะ มาเบิ่งมาหาเอาเด้อจ้ะ นี่สโลงเพิ่นก็มีเด้ พ่อแม่พี่น้อง สโลงก็มี
ผ้าถือผ้าสโลงไหม
จ้ะ นี่ ผ้าถือผ้าสโลงไหมค่ะ อันนี้เขาเอิ้นผ้าถือ
ผ้าห้าสีจ้ะ
อ๋อ ผ้าห้าสีค่ะ มาเบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลย พุ้นนะ เสื้อ โอ้ นั่นเสื้อก็มี เบิ่ง เบิ่ง ป้าตุ้ยกะปีพามาเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง
อันชุดยาวๆ นั่นก็ 200 จ้ะ
บ่ นี่แหม คือมางามแท้
อันนี้เสื้อนุ่งก็เลยว่ามัน
โอ้
ก็ถอดออกไป
โอ้ <laughs> แต่งามเนาะ
จ้ะ
อ๋อ ตัดใส่เองเหรอ มีตัดขายบ่แบบเนี่ย
บ่
โอ้ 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 โอ้
ช่างเย็บบ่เนียนก็เลยบ่เฮ็ดจ้ะ อันนี้เพิ่นตัดมา
โอ้ โอ้ อันนี้ 250 เป็นอัน
ขาย 200 แล้วล่ะจ้ะ
ค่ะ ไอ้ผ้าประดิษฐ์เฮาเนาะ
ผ้าบ้านเฮา ผ้าตำ
งาม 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 พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย สวยงามเด้อ 200 200 พ่อแม่พี่น้อง 250 นั่นล่ะ เพิ่นเอาแค่ 200 ก็พอ มาเบิ่ง มาซื้อ มาหากันได้ โอ้ย งาม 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 พ่อแม่พี่น้อง จ้ะ สวยงาม สวยงาม จ้า